โอเคครับ จากที่เราได้รู้แหล่งเชื้อเพลิงต่างๆแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์แล้วก็เชื้อเพลิงชีวภาพเนาะทีนี้ เมื่อเราได้เชื้อเพลิงเหล่านั้นมาแล้วเราจะได้พลังงานจากเชื้อเพลิงเหล่านั้นได้อย่างไรนั่นก็คือจะต้องมีหนึ่งสิ่งนั่นก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้โอเคไหมเมื่อได้เชื้อเพลิงเราต้องเอาเชื้อเพลิงตรงนั้นมาเกิดกระบวนการเผาไหม้ในปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้เราจะถึงได้พลังงานออกมาทีนี้ปฏิกิริยาการเผาไหม้ก็คือเป็นปฏิกิริยาเคมีปฏิกิริยาเคมีหนึ่งซึ่งสารตั้งต้นในปฏิกิริยาการเผาไหม้ก็คือ เชื้อเพลิงของเรานั่นเองสารตั้งต้นคือเชื้อเพลิงนอกจากสารตั้งต้นที่เป็นเชื้อเพลิงแล้วยังมีสารตั้งต้นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ แก๊สออกซิเจน โอเคไหมซึ่งเงื่อนไขในการเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้เด็กๆฟังให้ดีนะเราจะต้องมีเงื่อนไขก็คือจะต้องมีการจุดติดเชื้อเพลิงด้วยความร้อนโอเคไหมส่วนผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปฏิกิริยาการเผาไหม้เด็กๆจำให้ดีมันจะต้องมีผลิตภัณฑ์คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำแล้วก็มีผลพลอยได้ก็คือพลังงานความร้อน โอเคไหม ทีนี้ถ้าเขียนเป็นสมการเคมีลูกเด็กๆดูดีๆนะ ตรงนี้ เนื่องจากสารเชื้อเพลิงที่เราเรียนมาในบทนี้เนาะมันเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนาะดังนั้นตรงนี้จะเป็นสูตรทั่วไปของเชื้อเพลิงก็คือประกอบไปด้วยคาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจน ซึ่งมันมีหลายชนิดมากๆคุณครูก็เลยห้อยด้วย x ห้อยด้วย y เนาะเป็นสูตรของสารเชื้อเพลิง โดยทั่วไปเนาะซึ่งอันเนี้ย เป็นสารตั้งต้นที่สำคัญ แล้วก็มีสารตั้งต้นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คืออะไรลูกแก๊สออกซิเจนถ้าไม่มีออกซิเจนจะเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ได้ไหมไม่ได้ ตอนนี้มีสารตั้งต้น2ตัวแล้ว ขาดอะไรมันถึงจะเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ได้ ขาดความร้อนคุณครูใช้สัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมละกันเนาะมีการจุดติดเชื้อเพลิงด้วยความร้อนส่วนผลิตภัณฑ์ที่ได้ลูกผลิตภัณฑ์ที่ได้มีคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีไอน้ำ แล้วก็มีพลังงานความร้อนออกมาโอเคดังนั้นเด็กๆต้องจำ pattern ของสมการ ที่แสดงปฏิกิริยาการเผาไหม้ให้ดีซึ่งเขามีการออกข้อสอบอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น EX จงเขียนปฏิกิริยาการเผาไหม้ของแก๊ส โพรเพน สำหรับแก๊สโพรเพนมีสูตรเคมีคือ C3H8 โอเค ถ้าจะเขียนปฏิกิริยาการเผาไหม้โลก สารตั้งต้นก็คือ เด็กๆช่วยครูนะ สารตั้งต้นก็คือ C3H8 มีสถานะเป็นแก๊ส มันจะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน มีสถานะเป็นแก๊ส ใส่ลูกศรหัวเดียว โอเคไหม แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ความร้อนไว้ด้านบน ผลิตภัณฑ์ที่ได้คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีไอน้ำ แล้วก็ความร้อน พลังงานความร้อน ทีนี้ อันนี้แหละคือ ปฏิกิริยาการเผาไหม้ ซึ่งถือว่าเป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ที่ยังไม่สมบูรณ์ เด็กๆจะต้องทำการดุลสมการเคมีด้วย วิธีการดุลเด็กๆไล่ตามครู เราจะเลือกดุลคาร์บอนกับไฮโดรเจนก่อน ที่เราจะเลือกดุลออกซิเจนทีหลัง เพราะว่าเวลาเด็กๆเติมตัวเลข ต่างๆ หน้าออกซิเจนตรงนี้ มันส่งผลต่อจำนวนอะตอมของธาตุอื่นไหม ไม่ ดังนั้นให้ดุลธาตุอื่นๆก่อน แล้วค่อยดุลธาตุอิสระทีหลังเนาะ คาร์บอนทางซ้ายมี 3 ตัว ทางขวามีตัวเดียว ใส่เลข 3 ตรงนี้ พอใส่เลข 3 ปุ๊บ คาร์บอนเท่ากันแล้ว ทีนี้ดุลอะไรลูก ให้เด็กๆดุลไฮโดรเจนก่อน ไฮโดรเจนทางซ้ายมือมี 8 ตัว ทางขวามีตรงนี้ 2 ตัว ใส่เลขอะไร 4 2 8 ไฮโดรเจนเท่ากันยัง เท่ากันแล้ว ทีนี้ก็มาดูออกซิเจน ออกซิเจนทางขวามือ มี 3 คูณ 2 เป็น 6 6 บวกกับอีก 4 กลายเป็น 10 ออกซิเจนตรงนี้มันห้อย 2 ถูกไหมลูก แต่มันมีกี่โมเลกุล 3 โมเลกุล เอา 3 คูณ 2 กลายเป็นออกซิเจน 6 ตัว เก็บไว้ก่อน แล้วก็บวกกับออกซิเจนตรงนี้อีก 4 ตัว กลายเป็น 10 ดังนั้นทางซ้ายมือก็ต้องมีออกซิเจนอะตอม 10 ตัวด้วย โดยการใส่ 5 ตรงนี้ จบแล้ว อันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ของโพรเพน โอเคเนาะ โอเค อย่างที่คุณครูบอกว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาเคมี ประเภทหนึ่งดังนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับปฏิกิริยาเคมีให้มากขึ้นแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นเนาะทีนี้คำว่าปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาเคมีมันก็คือกระบวนการหนึ่งซึ่งเป็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เปลี่ยนสารตั้งต้น โอเคไหมแล้วก็ทำให้เกิดสารใหม่ที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์โอเคโดยสารใหม่ที่เกิดขึ้นลูกจะต้องมีคุณสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิม โอเคไหม ทีนี้เด็กๆดูรูปด้านล่างลูกรูปด้านล่างเด็กๆคิดว่าจากรูปนี้การเกิดสนิมบนรถเนี่ยลูกการเกิดสนิมบนรถเป็นปฏิกิริยาเคมีไหม เป็นปฏิกิริยาเคมีนะ เป็นปฏิกิริยาเคมี เป็นปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาการเผาไหม้ถ่านเป็นปฏิกิริยาเคมีไหมเป็นส่วนอันนี้ ถ้าเด็กๆสังเกตเนาะควันตรงนี้เกิดจากปฏิกิริยาเคมีไหม ไม่ใช่ถ้าเด็กๆสังเกตดีๆเนาะข้างในกา มันคือน้ำถูกไหม มันคือน้ำ ที่มีสถานะเป็นของเหลวมันเปลี่ยนเป็น น้ำที่เป็น แก๊ส H2O ยังเป็น H2O ไหมลูก ยังเป็น H2O มันได้เปลี่ยนเป็นสารใหม่ไหมไม่ ดังนั้นอันนี้ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมลูกมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนสถานะเฉยๆถูกไหมลูกดังนั้นไอเนี่ยไม่จัดเป็นปฏิกิริยาเคมี โอเคไหม ทีนี้ อีกหนึ่งหัวข้อนะลูกที่เด็กๆจะต้องทำความเข้าใจก็คือหัวข้อของคำว่าสมการเคมีสำหรับสมการเคมีเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรสมการเคมีจะเป็นสิ่งที่ใช้แสดงว่า สารตั้งต้นอะไรมันทำปฏิกิริยากันแล้วมันก็เกิดผลิตภัณฑ์เป็นอะไรบ้างโอเคไหมโดยวิธีการเขียนสมการเคมี หนูฟังคุณนะ มันคือการแสดงสูตรหรือสัญลักษณ์ โอเคไหมว่าสารใดทำปฏิกิริยากันแล้วสารใดบ้างที่ได้จากปฏิกิริยานั้นๆโดยเราจะเขียน สูตรของสารที่เข้าทำปฏิกิริยากันไว้ทางซ้ายมือของลูกศร โอเคไหมโดยสารที่อยู่ทางซ้ายมือของลูกศรลูกเราเรียกว่าสารตั้งต้น หรือ reactant ส่วนสารที่ได้จากการเกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์หรือ product เนี่ยลูกเราจะเขียนไว้ทางขวามือของลูกศร โอเคไหมส่วนด้านบนลูกศรลูกเราสามารถใส่เงื่อนไขในการเกิดปฏิกิริยาอื่นๆได้โอเคนะทีนี้ไอ้คำว่าเงื่อนไขที่ใช้ในการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมีอะไรบ้างคุณครูจะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าปฏิกิริยาใดๆต้องใช้ความร้อนในการเกิดปฏิกิริยาด้วยเด็กๆก็ต้องใส่สัญลักษณ์ที่แสดงความร้อนไว้บนหัวลูกศรซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงความร้อนเช่นสามเหลี่ยมแบบนี้เท่ากับความร้อนโอเคไหมหรือในปฏิกิริยาเคมีใดๆต้องใช้ตัวเร่งเขาก็จะมีการเขียนสูตรของตัวเร่งเช่นโลหะนิกเกิลหรือเอนไซม์อันนี้ก็จัดเป็นตัวเร่งเนาะสามารถเขียนไว้ด้านบนหัวลูกศรได้เลยซึ่งมันจะแสดงถึงสารที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งโอเคก็จะประมาณนี้ทีนี้มาดูเงื่อนไขอื่นๆเนาะที่ใช้ในการเขียนสมการเคมีเด็กๆไล่ดูตามครูนะเราจะเขียนสูตรของสารตั้งต้นไว้ทางซ้ายของลูกศรและผลิตภัณฑ์ไว้ทางขวาของลูกศรอันนี้ครูพูดไปแล้วเนาะทีนี้ถ้าในแต่ละฝั่งของลูกศรถ้าแต่ละฝั่งของลูกศรฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสมมติว่าฝั่งซ้ายมันมีสารมากกว่า1ตัวให้เด็กๆคั่นด้วยเครื่องหมายบวกเด็กๆนึกออกไหมนึกออกเนาะเช่น A กลายเป็น B อันนี้สารตั้งต้นมีตัวเดียวผลิตภัณฑ์มีตัวเดียวแต่ถ้ามันมีสารตั้งต้นมากกว่า1ตัวเช่น A บวก C กลายเป็น D เราจะคั่นสารตั้งต้น2ตัวลูกด้วยเครื่องหมายบวกโอเคต่อไปเขาบอกว่าให้ระบุสถานะของสารไว้หลังสูตรโดยเขียนไว้ในวงเล็บยกตัวอย่างเช่น A สมมติว่า A เป็นของแข็งลูก สมมติว่า A เป็นของแข็งนะ เราจะวงเล็บ S ซึ่ง S มาจาก solid solid ก็คือของแข็ง ถ้า A เป็นของแข็งนะ เราจะวงเล็บ S แบบนี้ โอเคไหม สมมุติ A ที่เป็นของแข็งทำปฏิกิริยากับ B ที่เป็นของเหลว เราจะห้อยด้วยอะไร B เป็นของเหลว เราจะห้อยด้วยตัว L L มาจาก liquid liquid ก็คือของเหลว L เป็นของเหลวนะ สารตั้งต้นมี 2 ตัวลูก แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็น C สมมติว่า C มีสถานะเป็นแก๊ส เราจะห้อยด้วยอะไร ถ้าเป็นแก๊ส เราจะห้อยด้วยวงเล็บ G G มาจากแก๊สตรงตัวเลย C วงเล็บ G บวกผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวเป็น D ทีนี้ถ้าเป็น D สมมุติว่าเป็นสารละลายลูก สมมุติว่าเป็นสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายลูก เราจะห้อยด้วยวงเล็บ AQ โอเคเนาะ ทีนี้ถ้าเด็กๆสับสนระหว่าง L กับ AQ L กับ AQ ต่างกันตรงไหน L เนี่ยจะเป็นของเหลว AQ ก็เป็นของเหลว แต่ L เป็นของเหลวที่เป็นสารบริสุทธิ์ เป็นสารบริสุทธิ์ แต่ AQ เป็นสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย โอเคไหม ครูจะยกตัวอย่างยังไงดี สมมุติ ครูเอา คุณครูเอาเกลือลูก เอาเกลือ เกลือก็คือโซเดียมคลอไรด์มาให้ความร้อน เอาเกลือที่เป็นของแข็งโซเดียมคลอไรด์มาให้ความร้อนแล้วมันหลอมเหลว แล้วมันหลอมเหลว เกลือโซเดียมคลอไรด์ลูก โซเดียมคลอไรด์มันจะแตกตัวให้โซเดียมบวกกับ Cl ลบ ซึ่ง Na บวกกับ Cl ลบตรงเนี้ยจะมีสถานะเป็น L มีสถานะเป็น L เพราะมีน้ำล้อมรอบไหม ไม่ มันเป็นสารบริสุทธิ์เนาะ แต่ถ้าครู อันนี้เป็นน้ำรอไว้ แล้วครูก็เอาเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่เป็นของแข็งลงไปในน้ำ มันจะละลายถูกไหม มันจะละลาย แล้วมันก็จะแตกตัวให้อะไร แตกตัวให้โซเดียมบวกกับ Cl ลบ แต่โซเดียมบวกกับ Cl ลบในกรณีที่2เนี้ยมันมีน้ำล้อมรอบอยู่ ดังนั้นสถานะของมันก็คือ AQ อันนี้ก็เป็น AQ ทันไหม ไม่งงเนาะ ต่อไปมาดูอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการแสดงว่าปฏิกิริยานั้นดูดหรือคายพลังงาน มันจะมีวิธีการแสดงดังนี้ ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานหรือดูดความร้อนลูก ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน เราจะเขียนพลังงานไว้ทางซ้ายมือ คำว่าซ้ายมือหมายความว่าไง เช่น A บวก พลังงาน ได้เป็น B ถ้าเป็นการเขียนแบบนี้ มันจะแสดงการ ดูดพลังงานหรือดูดความร้อนลูก ดูดพลังงานหรือดูดความร้อน โอเคไหม หรือเขียนอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นแบบแรกตรงนี้เราจะไม่รู้ว่ามันดูดพลังงานเท่าไหร่ถูกไหม ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนจาก คำว่าพลังงานเป็น 100 กิโลจูล แบบนี้ก็สื่อถึงว่ามันเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนด้วยเหมือนกัน แล้วก็บอกได้ด้วยว่ามันดูดเท่าไหร่ มันดูด 100 กิโลจูล โอเคไหม ต่อไปถ้าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน หรือปฏิกิริยาคายพลังงานลูก เราจะเขียนคำว่าพลังงานไว้ทางขวามือของสมการเคมี ยกตัวอย่างเช่น A บวก B กลายเป็น C เราจะเขียนพลังงานไว้ทางขวามือ เพื่อเป็นการบอกว่ามันเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน โอเคไหม ถ้าไม่เขียนแบบนี้ลูก ถ้าไม่เขียนแบบนี้ ถ้าไม่เขียนแบบนี้นะ สามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่ง ก็คือ A บวก B กลายเป็น C บวก 100 กิโลจูล ถ้าเขียนแบบนี้ นอกจากบอกว่ามันคายพลังงานแล้ว ยังบอกด้วยว่ามันคายพลังงานเท่าไหร่ โอเคไหม ทีนี้ เรายังอยู่ในหัวข้อของปฏิกิริยาเคมีอยู่เนาะ ให้เด็กๆดูรูป ข้างล่างตรงนี้ 2 อัน ซึ่งข้างล่างตรงนี้เนาะ จะเป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างแมกนีเซียมที่เป็นของแข็ง แมกนีเซียมที่เป็นของแข็งก็คือแผ่นโลหะตรงนี้ โอเค แมกนีเซียมที่เป็นของแข็งทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก สารละลายกรดไฮโดรคลอริกก็คือตรงนี้ โอเคทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ลูก มันได้แมกนีเซียมคลอไรด์ที่เป็นสารละลายซึ่งเรามองไม่เห็น กับแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งเรามองเห็นได้ฟองแก๊ส ถ้าเด็กๆสังเกตนี่ตรงนี้มีฟองแก๊ส แล้วตรงนี้ก็มีฟองแก๊สติดตามแท่งโลหะอยู่ทีนี้คุณครูถามว่า หลอดการทดลองที่1ก็คือซ้ายมือกับหลอดทดลองที่2ก็คือขวามือหลอดไหนเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหม ตอบเลยเนาะครูเฉลยเลยนั่นก็คือหลอดทดลองที่2เกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่าเด็กๆสังเกตจากอะไรลูกถ้าเด็กๆสังเกตเนาะเด็กจะสังเกตเห็นว่าในการทดลองที่2ตรงนี้มันมีฟองแก๊สของไฮโดรเจนเกิดขึ้นมากกว่า สังเกตจากฟองแก๊ส ไฮโดรเจน โอเคไหมซึ่งอันนี้ชัดเจนอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถสังเกตได้ก็คือ ถ้าเด็กๆโฟกัส ความกว้างของแผ่นโลหะตรงนี้ กับความกว้างของแผ่นโลหะตรงนี้แผ่นโลหะทางขวามือ มันเป็นไงลูก มันเล็กลง มันเล็กลงเร็วกว่าเห็นไหมแสดงว่า มันเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่าที่หลอดการทดลองที่2เพราะเราดูจาก โลหะ แมกนีเซียม ที่ หายไป มากกว่า ดังนั้นเวลาเราดูอัตราการเกิดปฏิกิริยาโลกเราก็จะดูปริมาณสารที่เปลี่ยนแปลงไปเทียบกับเวลาโอเคไหมซึ่งเด็กๆจะได้เรียนละเอียดอีกทีในรายวิชาเพิ่มเติมเนาะสำหรับรายวิชานี้คุณครูขอพูดแค่นี้พอ โอเคเนาะทีนี้เราจะมาดูหัวข้อนี้ซึ่งสำคัญมากๆนั่นก็คือปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา ปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ปฏิกิริยาเคมีหนึ่งๆเนี่ยมันเกิดได้เร็วมันเกิดได้ช้าโอเคไหม เอาอันแรกก่อน ปัจจัยอันแรกลูกก็คือความเข้มข้นของสารตั้งต้นความเข้มข้นของสารตั้งต้นส่งผลอย่างไรต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีด้วยความ make sense ความเข้มข้นสารตั้งต้นยิ่งมากอัตราการเกิดปฏิกิริยายิ่ง มาก โอเคไหม สารตั้งต้นที่มีความเข้มข้นสูง อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างอะไรดี ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆเคยล้างห้องน้ำไหมลูก ในน้ำยาล้างห้องน้ำจะมีกรดไฮโดรคลอริก โอเคไหมกรดไฮโดรคลอริก เวลาเด็กๆราดลงไปตรงพื้น กรดไฮโดรคลอริกในน้ำยาล้างห้องน้ำจะทำปฏิกิริยากับหินปูนที่อยู่ตาม ร่องของกระเบื้องในห้องน้ำเนาะ โอเคไหม ทีนี้ วิธีการสังเกตว่ามันเกิดปฏิกิริยาไหมนั่นก็คือมันจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าเทียบกันระหว่าง น้ำยาล้างห้องน้ำ ที่ออกจากขวด ราดลงพื้น กับอีกแบบหนึ่งคุณครูเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปผสมน้ำก่อนนะ แล้วครูค่อยๆเทลง เด็กคิดว่าอันไหนเกิดปฏิกิริยาได้รุนแรง แล้วก็เกิดฟองแก๊สมากกว่ากัน ก็คืออันที่ไม่ผสมน้ำถูกไหม ซึ่งอันนั้นอาจจะมีความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกเป็นไง สูง ดังนั้นมันเลยทำปฏิกิริยาได้รุนแรงมากกว่า เมื่อเทียบกับ น้ำยาล้างห้องน้ำที่ผสมน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำที่ผสมน้ำนั่นเป็นการเจือจาง กรดไฮโดรคลอริกให้มันมีความเข้มข้นน้อยลง โอเคไหม โอเคเนาะ ดังนั้นความเข้มข้นยิ่งสูง อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น โอเค ต่อไปมาดูปัจจัยอันที่2 ปัจจัยอันที่2ก็คือในเรื่องของพื้นที่ผิว คำว่าพื้นที่ผิวก็คือพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นที่เป็นของแข็ง สารตั้งต้นที่เป็นของแข็งเนาะ ถ้ามีพื้นที่ผิวมาก อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็มาก เดี๋ยวครูยกตัวอย่างเช่น เวลากินยาเม็ด โอเคนะ เอากรณีที่1ก่อน กินยาเม็ด โดยกลืนไปทั้งเม็ดเลยนะ โอเคไหม กับกรณีที่2 กินยาเม็ด เหมือนกรณีแรกเลยนะ ขนาดเท่ากันเลยนะ น้ำหนักเท่ากันเลยนะ แต่กรณีที่2 เรามีการเคี้ยวก่อนกลืน คุณครูถามว่าอันไหนเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เร็วกว่ากัน อันไหนออกฤทธิ์ได้เร็วกว่ากัน ถ้ากินยาแบบ ไม่เคี้ยวกับแบบเคี้ยว กินยาแบบเคี้ยว ยาจะออกฤทธิ์เร็วกว่า ถูกไหม เพราะการเคี้ยวมันทำให้มีพื้นที่ผิวสัมผัสของสารตั้งต้นที่เป็นของแข็ง มากขึ้นไหม พื้นที่ผิวสัมผัสมากขึ้นไหม มากขึ้น ดังนั้นการเกิดปฏิกิริยาก็จะมากขึ้น ถ้าเด็กๆสังเกตในสไลด์ สมมุติตรงนี้มันคือสารตั้งต้นที่เป็นของแข็ง เอามาเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ โอเคไหม แล้วการที่เราทำให้มันเป็นก้อนเล็กๆ ถ้าเทียบกันก้อนเล็กๆเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เร็วกว่า เพราะสารตั้งต้นสัมผัส กันมากขึ้น นั่นเอง เด็กๆนึกออกเนาะ ต่อไปมาดูปัจจัยอันที่3ลูกก็คือในเรื่องของอุณหภูมิ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่ออุณหภูมิมากขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็มากขึ้น โอเคไหมเด็กๆจำตรงนี้นิดนึงเขาบอกว่าปกติเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ10องศาเซลเซียส อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเพิ่มขึ้นประมาณ2เท่า ทีนี้ถ้าเป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวันเช่นปฏิกิริยาการเน่าบูดของอาหาร โอเคไหมสมมุติหนูทำอาหารแล้วหนูวางไว้บนโต๊ะในครัว วางไว้บนโต๊ะในครัว ซึ่งอากาศก็คืออุณหภูมิปกติ โอเคเนาะ กับการนำอาหารไปใส่ตู้เย็น โอเคไหม อาหารที่อยู่ในครัว ก็จะบูดเน่า เร็วกว่า เมื่อเทียบกับอาหารที่ใส่ในตู้เย็น นั่นเป็นเพราะว่าอุณหภูมิมีผลต่อปฏิกิริยาการบูดเน่าของอาหาร ยิ่งอุณหภูมิสูง การบูดเน่าของอาหารก็จะเร็วขึ้น โอเคไหม หรือตัวอย่างของการหมักแป้ง หมักแป้งขนมปังลูก การหมักแป้งขนมปังในหน้าหนาวกับหน้าร้อน ถ้าเป็นการหมักแป้งในหน้าหนาว การขึ้นฟูเนี่ยจะช้า แต่พอหมักแป้งในตอนหน้าร้อนอุณหภูมิสูงถูกไหม การขึ้นฟูของแป้งเนี่ยจะเร็วกว่า โอเคเนาะ ดังนั้นอุณหภูมิจึงมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา ยิ่งมีอุณหภูมิสูงขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะเพิ่มขึ้น เร็วขึ้น ต่อไปมาดูปัจจัยอันที่ 4 นั่นก็คือตัวเร่งปฏิกิริยา ตามชื่อเลยลูก ตัวเร่งปฏิกิริยา มันก็คือเร่งให้ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น โอเคไหม ก็จะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นตัวอย่างใน ชีวิตประจำวันเนาะ เช่น ในกระบวนการย่อยอาหารในร่างกายเราเนาะ มันจะต้องมีการใช้เอนไซม์ที่เป็นตัวช่วยในการย่อย